ขี้เหร่สุดในปัตตภีเลยล้อมึงเนี่ยโอ้โหดูสภาพล้อ แล้วก็ไม่ล้างดูหืมดูสภาพล้อมึง
มันก็ตามอายุการใช้งานเฮ้ยนี่มันห้าปี มันก็มีเก่าบ้างถลอกบ้างตามอายุการใช้งาน
แล้วจะหงุดหงิดทำไม
แล้วมาแซวมันทำไมว่ามันขี้เหร่ของใช้อยู่ทุกวันให้เกียรติมันหน่อยเฮ้ย
อยากได้ใหม่ไหม อยากได้ใหม่ไหม
คิดเอาไว้ว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ มันเป็นอะไรที่พูดยาก
จะซื้อล้อให้ใหม่จริงเหรอจะซื้อล้อให้ใหม่จริงเหรอ
เออล้อใหม่เลย
ไม่ใช่อันนี้มันก็ เริ่มเก่าแล้วไงยาง
ดูไว้เปล่า
ยางก็เก่าเนี่ยเห็นไหม
ได้ดูไว้เปล่า
ก็ดูอยู่อันนี้เราใช้เลนโซ่ไงเรา วัยรุ่นไทย
อ๋อ
ไอ้ ที่ดูวันก็เลนโซ่สีดำแหละแต่มันเป็นตัวใหม่
ตัวใหม่สีดำเลยเหรอ
ใช่จะว่าจะลงขอบยี่สิบอันนี้ขอบสิบแปดไง
อ๋อ
ลงขอบยี่สิบแบบพวก เอส ยู วี พวก Fortuner
อ๋อ
อะไรประมาณเนี้ยคือว่ายางบางหน่อย
อยากได้ล้อใหม่
ก็อยากได้เลยถ้าฟังก็ซื้อให้แล้วก็ แล้วก็ดีใจไง แล้วก็ดีใจไง เราฟังดูไว้บ้างไหมว่าฟังชอบล้อแบบไหน
ล้อเล่น ล้อเล่น
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ นี่เป็นคำขอร้องของ
<laughs>